สวัสดีค่ะ ต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ เข้าสู่บรรยากาศในการจัดงานของเรากับมหกรรมเรือ Riverdale Marina Boat Fair ครั้งที่หนึ่งค่ะ งานที่เติมเต็มความสุขนะคะ ให้กับท่านที่รักแล้วก็ชื่นชอบเรือรวมถึงชื่นชอบกีฬาทางน้ำทุกประเภทค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้จะขออนุญาตนำพาทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดนะคะ เล็กๆ อันอบอุ่นของเราอย่างเป็นทางการ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอภิมงคลกิจวัฒน์ผู้บริหารโครงการ Riverdale Marina ขึ้นกล่าวต้อนรับ และกล่าวเปิดงานขอเสียงปรบมือให้กับพี่แฮกของเราด้วยค่ะ
ครับขออนุญาตกล่าวสวัสดีนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานเล็กๆของเราในงานครั้งแรกในการจัดงาน Riverdale Marina Boat Show ครั้งที่หนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการเองนะครับ ที่มีจุดมุ่งมั่นนะครับ ที่จะประสานพันธมิตรในส่วนของอุตสาหกรรมแม่น้ำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรือ อุปกรณ์เรือ เครื่องยนต์ หรือว่าในส่วนของกีฬาทางน้ำทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ Riverdale Marina Boat Fair ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอภิมงคลด้วยค่ะ